เชิญท่านคณะกรรมาธิการครับมี เชิญครับ
ค่ะกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพค่ะดิฉันนิสาชล โรจน์สัตตรัตน์กรรมาธิการผู้แทนจากสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาขออนุญาตเรียนชี้แจงข้อมูลและก็เหตุผลในประเด็นที่มีการสงวนความเห็นไว้นะคะโดยเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินเพื่อเป็นการ ก่อให้เกิดความโปร่งใสแล้วก็เป็นการป้องกันการทุจริตค่ะ ในประเด็นนี้นะคะคณะกรรมการพิจารณาแล้วเห็นว่าคือมีด้วยความที่พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติพ.ศ. 2561 นะคะมีการกำหนดเรื่องดังกล่าวไว้แล้วนะคะเป็นอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.นะคะคณะกรรมการปปช.ในมาตรา 102 ของกฎหมายดังกล่าวเนี่ยค่ะกำหนดให้คณะกรรมการปปช.เนี่ยสามารถประกาศกำหนด ตำแหน่งผู้ดำรงตำแหน่งที่มีหน้าที่ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินไว้นะคะซึ่งประกอบไปด้วยผู้ดำรงตำแหน่ง 9 ประเภทก็คือผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะคะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระข้าราชการตุลาการตั้งแต่อธิบดีผู้พิพากษาขึ้นไปนะคะข้าราชการตุลาการศาลปกครองตั้งแต่อธิบดีศาลชั้นปกครองชั้นต้นขึ้นไป ข้าราชการอัยการตั้งแต่อธิบดีอัยการขึ้นไป แล้วก็ประเภทที่ 7 ก็คือผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูงซึ่งในส่วนนี้ก็จะได้แก่หัวหน้าส่วนราชการผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะคะผู้บัญชาการเหล่าทัพค่ะ แล้วก็ประเภทที่8นะคะเป็นตำแหน่งอื่นตามที่มีกฎหมายกำหนดให้มีหน้าที่ยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินค่ะ ส่วนประเภทสุดท้ายก็คือเป็นผู้บริหารท้องถิ่นซึ่งนอกจาก9ประเภทนี้แล้วเนี่ยก็ยังรวมไปถึงคู่สมรสของบุคคลดังกล่าวแล้วก็บุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะของบุคคลดังกล่าวด้วยค่ะด้วยความที่มีกฎหมายเฉพาะกำหนดเรื่องการยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินไว้ทางคณะกรรมาธิการก็เลยเห็นว่าไม่จำเป็นต้องกำหนดไว้ในร่างพระราชบัญญัติการอุดมศึกษาอีกเนื่องจาก คณะกรรมการปปช.ค่ะสามารถใช้อำนาจหน้าที่ในการกำหนดเรื่องดังกล่าวให้บุคคลที่มีตำแหน่งสำคัญในการบริหารงานในองค์กรของรัฐต่างๆเนี่ย ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินได้ถ้า ดิฉันขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะกรณีที่มีการประกาศของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเรื่องกำหนดตำแหน่งผู้มีหน้าที่ยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินตามมาตรา 102 นะคะที่มีการประกาศกำหนดมาตั้งแต่ฉบับแรกตั้งแต่คือปี 2561 จนถึงฉบับปัจจุบันก็คือฉบับที่ 10 ปี 2567 จะมีการกำหนดประเภทของผู้ดำรงตำแหน่งต่างๆไว้อะค่ะซึ่งในฉบับที่ 5 นะคะ ก็จะมีการกำหนดของตัวผู้บริหารกองทุนไว้ด้วยกัน 9 กองทุนแต่เป็นตัวผู้บริหารกองทุนนะคะไม่ใช่ก็คือผู้อำนวยการ หรือผู้จัดการกองทุนแต่ไม่ใช่คณะกรรมการบริหารกองทุนค่ะรวมไปถึงผู้บริหารขององค์การมหาชนต่างๆด้วยซึ่งรวมถึงผอ.สอวช.แล้วก็ผอ.สกสว.ด้วยนะคะ ค่ะในประเด็นนี้ค่ะในเมื่อมีกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเนี่ยให้อำนาจหน้าที่แก่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเนี่ยในการพิจารณาความเหมาะสมแล้วก็ที่จะกำหนดผู้ดำรงตำแหน่งว่าตำแหน่งใดบ้างที่มีหน้าที่ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินนะคะก็เลยไม่จำเป็นจะต้องกำหนด หน้าที่ในการยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูงเนี่ยไว้ในพระราชบัญญัติฉบับต่างๆมิเช่นนั้นแล้วเนี่ยกฎหมายทุกฉบับที่เป็นเรื่องการบริหารกองทุนเนี่ยค่ะจะต้องกำหนด หน้าที่ในการยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินทั้งของผู้อำนวยการประธานกรรมการกรรมการและก็ผู้บริหารทั้งหลายไว้ในกฎหมายแต่ละฉบับซึ่งมันจะทำให้เกิดการซ้ำซ้อนทั้งที่จริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นประเด็นที่เป็นอำนาจหน้าที่ของทางคณะกรรมการปปช.อยู่แล้วค่ะขออนุญาตเรียนชี้แจงข้อมูลค่ะขอบพระคุณค่ะ